Special Show
ตื่นขึ้นมาได้ยินเพลงรัก ฉันก็ฟังฉันว่ามันก็น่ารัก เหมือนคนหนึ่งที่เคยรู้จัก แค่ได้ฟังก็นึกเหมือนมีเธอ อยู่ในนั้น เพียงลำพังแค่ลมไว้เอง ใจมันก็ลอยไปอย่างนั้น แค่ต้นไม้แค่รถไฟ แค่ถนนแค่ผู้กัน ก็แค่นั้นแต่มันเห็นเธออยู่ตรงนั้น แค่นั่งมองดูผนังก็ยังนึกถึงรอยยิ้มเธอเดินเข้ามา ทักทายสบตาฉัน ก็ไม่รู้เพราะอะไร ไม่รู้ไม่เข้าใจก็แค่นั้น แปลกแต่ดีในอารมณ์นี้ ไม่รู้มีไม่รู้เป็นได้อย่างไร นึกถึงเธอแต่ไม่ตั้งใจ ไม่ว่าเจอสิ่งไหนก็มีเธอ อยู่ตรงนั้น เพียงลำพังแค่ลมไว้เอง ใจมันก็ลอยไปอย่างนั้น แค่หนังสือแค่เครื่องบิน แค่ก้อนหินแค่แจกัน ก็แค่นั้นแต่มันเห็นเธออยู่ตรงนั้น แค่นั่งมองในโรงหนังก็ยังนึกถึงรอยยิ้มเธอเดินเข้ามา ทักทายสบตาฉัน เพียงลำพังแค่ลมไว้เอง ใจมันก็ลอยไปอย่าง น แค่ภูเขาแค่เสาไฟ แค่ดอกไม้แค่พระจันทร์ก็แค่นั้นแต่มันเห็นเธออยู่ตรงนั้น แค่นั่งมองดูกังหันก็ยังนึกถึงรอยยิ้มเธอเดินเข้ามาทักทายสบตาฉัน ก็ไม่รู้เพราะอะไร แค่เธอนั้นยิ้มให้ก็เท่านั้น ไม่เข้าใจ
เอาละครับโอ้สองหนุ่ม Split สวัสดีครับ
สวัสดีครับโซ่
สวัสดีคร
New ครับ สัวัสดีครับ
บโอ้โห เพราะมากๆนะครับแฟนคลับของพวกคุณเยอะจริงๆนะครับวันนี้
ครับ
เอส เอ็ม เอส ที่ให้น้องๆถามขึ้นมาเนี่ยโอ้ถล่มทลายมากนะครับ เหมือนเราเพิ่งได้เจอกันเองนะโซ่ New นะครับ เจอกันอีกแล้ว
ยัง ยังหน้าซีดๆอยู่เลยนะเราเนี่ย
นี่นี่คนนี้ยังดูอาการเหมือนยังเมาคลื่นอยู่เลย
ต้องรอดูกันครับ
นี่อย่างนี้เลย
นะครับอ่ะและนี่นะครับนะครับสองหนุ่มน่ารักสดใสแบบนี้นะครับวง Split นะครับนะครับงั้นเดี๋ยว
นะเดี๋ยวช่วงหน้าเอออลิสลามาแน่นอนนะครับผม
ช่วงหน้า ใช่แล้วนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเมาส์กันด้วยนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ Demo Project ทั้ง สี่ คนนะเราจะกลับมาเมาส์กับทั้ง สี่ คนด้วยรีบฝากคำถามกันมาครับ ช่วงหน้าสนุกกันต่อแน่นอนครับกับ You Live สดทุกวันมันทุกเกมครับ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง